อานิสงส์แห่งการภาวนาแบบต่างๆราหุลเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอจเจริญเมตตาภาวนาอยู่จักละพยาบาทได้ราหุลเธองจงเจริญกรุณาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอจเจริญกรุณาภาวนาอยู่จักละวิหิงสา ância, คือความคิดเบียดเบียนได้ราหุลเธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเธด เพราะเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่จักละอารติคือความไม่ยินดีด้วยใครๆได้ราหุลเธอจงเจริญอุเบกขาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญอุเบกขาภาวนาอยู่จักละปฏิฆะคือความหงุดหงิดแห่งจิตได้ราหุลเธอจงเจริญอสุภะภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญอสุภะภาวนาอยู่จักละราคะได้ราหุล เธองจงเจริญอนิจจสัญญาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอจเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่จากละอัศมิมานะคือความสำคัญว่าตัวตนและของตนได้